ได้ได้กระจ่างขึ้นเยอะเลย จากที่ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ย คือมึนตึ๊บเลย ไม่รู้ว่าจะจะเริ่มต้นยังไง หรือจะทำอะไรยังไงนะครับ
ครับ
แต่พอมาเรียนวันเนี้ยแค่วันแรกเนี่ย รู้ process เลยว่าเราจะเริ่มยังไง
อืมครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
เอ่อเอครับ ชื่อเล่นเอ
อืมพี่เอ๋นะครับขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่เอ๋แล้วกันนะครับพี่เอ๋อ่าปัจจุบันอยู่ที่ไหนเอ่ยตอนนี้อยู่ที่จังหวัด
ครับครับผม ครับ เอ่อทำงานในกรุงเทพเนี่ยครับ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ
อ๋อครับ อืมครับแล้วก็พี่เอ๋มีความสนใจในธุรกิจอสังหา ก็คือเบื้องต้นก็หาข้อมูลคร่าวๆมาแล้วนะฮะสนใจเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือหาข้อมูลมาพอสมควร
ครับ ครับ
คือก่อนหน้านี้ไม่มีความรู้ไม่มีไอเดีย แล้วก็ เอ่อไม่คิดที่จะทำงานในด้านอสังหาเลย
ครับ
นะครับ แต่ว่าช่วงหลังรู้สึกว่าน่าสนใจเลยหาข้อมูลก่อน แล้วก็มาเจอบริษัทเนี่ยครับ
อืมครับแล้วก็เรียกว่ามาเอ่อสนใจในคอร์สเนาะนะครับเรียนไปวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับพี่เอ๋
ครับ ครับ ได้กระจ่างขึ้นเยอะเลย จากที่ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ย คือมึนตึ๊บเลย ไม่รู้ว่าจะจะเริ่มต้นยังไง หรือจะทำอะไรยังไงนะครับ
ครับ
แต่พอมาเรียนวันเนี้ยแค่วันแรกเนี่ย รู้ process เลยว่าเราจะเริ่มยังไง
อืมครับ
นะครับ เราจะไปต่อยังไงนะครับสุดท้าย
ครับ
สุดท้ายจะทำได้ไม่ทำได้อะไรเงี้ย มันก็อยู่ที่ที่ process ที่เราเรียนวันนี้เลยครับ
อืมครับกระบวนการวิเคราะห์เนาะ
ใช่ครับ
นะครับก็กระบวนการวิเคราะห์ค่อนข้างสำคัญนะครับในส่วนของในส่วนของความเสี่ยงจะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับกระบวนการตรงนี้เลยเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่
นะครับแล้วพี่เอ๋อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่คิดว่าคอร์สนี้น่าสนใจบ้างครับ
ครับสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของอางานอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนเข้ามา take course เนี่ยแหละครับ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยทราบกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นเลย จนจบ
ครับ
process จบโครงการของเราได้เลยนะครับ ถ้าไม่เรียนเนี่ยเราไม่รู้แต่ถ้าได้เรียนเนี่ยคุณจะรู้อะไรมากขึ้นเยอะจริงๆครับ
โอเคครับพี่เอ๋ยังไงก็ขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลยเนาะที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันนะครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ